สวัสดีทุกท่านเลยนะผมนาย KDGClef นะเวลดี้ความมันความหาและความสนุกนะจ๊ะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Housamo อีกแล้วนะฮะ กับเอ๊พี่ยัสสุยาริ นะฮะแล้วก็พี่มังกรนะฮะก็ซึ่งก็อยากได้เหมือนกัน
แต่อยากได้น้องยาสุมากกว่านะฮะ
แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญหลายท่านด้วยกันนะฮะขอเสียงนะฮะทุกท่าน
ขอให้พี่ตี
บอกได้คำเดียวนะฮะเสียงแต่ละเสียงนี่ไม่มีความสามัคคีกันเลย โอเคนะฮะก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะฮะว่ามีเสียงใครในท้ายคลิปบ้างนะฮะโอเคซึ่งเดี๋ยวเราจะสุ่มหาพี่ยสุโยรีนะฮะเราจะสุ่มแบบทีละตัวก่อนดูซิว่าเราจะได้หรือเปล่าเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะเพราะว่าเวลาทำคลิปเราน้อยนะฮะโอเคเนาะไป ไอ้บ้าอย่าเพิ่ง
อีกดหาห้องอ่ะอีดอก
เผอิญว่าเปิดเล่นแอลไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบทำคลิปด้วยนะโอเคไปเราไปกันเถอะไปรอบที่หนึ่ง ห้าดาวห้าดาวแต่ไม่เอาไม่เอาไอ้นี่นะไม่เอาเจสนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเนาะ
กูอยากแต่งสีอีสัตว์
โอ้แม่งสามดาวโอ้โหโกเอมอนไม่เอาค่ะสุ่มต่อไป
โปเกมอน
ยัสซูโอ้สามดาว โอ้โชจิโอ้ เจ็บปวดไม่ เราจะไม่ยอมเว้ยไปต่อ สุ่มทีละตัวนี่ทำไมมันดูอนาถจังเลยวะ
ขนาดเหมือนหน้าเอสไหมอ่ะอนาถเหมือนหน้าเอสปะ
โอ้โห ฮะ
อนาถเหมือนหน้าเอสปะ
เออน่าจะประมาณนั้นโอเคได้ยาสุโรริมาจริงแต่แม่งสามดาวอ่ะไม่เอาเอา skin นะเอา skin เจ้าห้าดาวโอ้ยสามดาวมาอีกแล้วหนุมานไม่เอาไปไกลๆลูกเป็นการทำคลิปที่เร่งรีบมากนะครับบอกเลยทั้งเล่นแอลไปด้วยทั้งเล่นอะไรไปด้วย <laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ยมึงจะไม่ได้ห้าดาวเลยไม่ได้นะเอ้ยได้พี่มังกรมาแต่สามดาวนะ ยังไม่รู้จักชื่อลุงแกเลย เชื่อมั่นอ่ะต้องเรียกลุงแน่ๆหน้าตาเหี่ยวขนาดนี้ รอบที่หกแล้วนะ เฮ้ยสี่ดาวว่ะแต่ก็
เยอะผล
โอเคสี่ดาวโอ้โหได้ตัวที่กูเกลียด ยาสุอ่ะยาสุมาหน่อยขอร้อง I need you สี่ดาวอีกแล้ว โอ้โหอีเมลดาวมาอีกแล้ว มันหลอกหลอนถึงในคลิปนี้โอ้ยไปไปต่อแล้วกันมา
เป็นเกลือยังไง
สิบโร ขอให้ได้เถอะนะ ยาสุยาสุมาหน่อยลูกมามา มาไหนไหนลูกก็เป็นหมาอยู่แล้ว เดี๋ยวมึงสี่ดาวแต่เริ่มเลยเหรอ การลูก <laughs> มาทำไมคะลูก ห้าดาวโอ้ยสี่ดาวรอบที่สอง คุณลุง <laughs> มังกรลุงมาโอเคก็ยังดี
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ
แต่ถ้าจะดีกว่าแต่จะดีกว่านี้มากถ้าได้ยาสุโยริ
ขอเชิญคุณน้านักการอนันต์
ขอเชิญคุณนัดขึ้นห้องกรรมการ
พบครูอ้นที่สนามบาสในเวลานี้ครับ ขอเชิญน้านักการอนันต์พบ
เดี๋ยว
พบอาจารย์อ้นที่สนามบาสในเวลานี้ครับ ขอบคุณครับ
ต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะว่าเราไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนะ <laughs> แต่ใจเย็นๆนะทุกท่านใครที่คิดว่าเราอยู่ในโรงเรียนนี่ใจเย็นๆนะ เสียงโรงเรียนจาก ไอ เอส นะฮะเอ้ยห้าดาวว่ะ ยัสสุยัสสุยัส
ป้ามึงคุณพ่อไม่เอา
เอ ห้าดาวจริงแต่เป็นคุณพ่อไม่เอา เออไม่ยาสุโอ้โหคุณพ่อมาอีกรอบหนึ่งไม่เอา สามดาวอีกแล้วโอ้โหกูต้องอ้าวหวัดดีมาดุก <laughs> มาดุกมาเฉยอวยไว้ในคลิปครั้งที่แล้วนะฮะแต่ว่าบอกว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะฮะเลยยังไม่อยากได้นะฮะแต่มาสามดาวก็ไม่ค่อยอยากได้อยู่ดี ยังไม่ถึงโบที่ต้องการนะฮะ ผมว่าถึงแล้วแน่เลยนั่นไงสี่ดาวอะฮะยาสุไม่มา <laughs> ยาสุไม่มา แต่คุณพ่อมาแทนคุณพ่อมาทำไม <laughs> ไม่เอา พอ ปิดคลิปนะฮะปิดคลิปนะตรงนี้เลยพอไม่เอาเลย ไม่ปั้นคุณพ่อด้วยบอกเลยถึงแม้คุณพ่อจะมีกิจกรรมตอนนี้ไม่เอาอยู่ดีฮะพอ